เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอบรมเยาวชนอำเภอเมืองวังเจ้าค่ะ ได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาค่ะ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก ได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทรุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2561 โดยมีผู้ปกครองคณะผู้มีบุญร่วมอนุโมทนาบุญจำนวนหลายท่าน ภายในงานคณะผู้ปกครองได้ร่วมกันตัดปอยผมให้กับนาคธรรมทายาทก่อนที่พระอาจารย์จะได้ประกอบพิธีปลงผมให้กับนาคธรรมทายาท จากนั้นนาคธรรมทายาทได้แปรแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี และนั่งคุกเข่าต่อหน้าผู้ปกครอง โดยภายในงานกัลยาณมิตรบุญยรัตน์ทรัพย์รุ่งโรจน์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร ส่วนกัลยาณมิตรกิตติพัฒน์ลิศกา เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตผ้าไตรจีวร และในโอกาสนี้นาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอขมาต่อผู้ปกครอง จากนั้นผู้ปกครองได้มอบบาตรและผ้าไตรแด่นาคธรรมทายาทนับเป็นภาพที่ปลื้มปิติประทับใจทั้งต่อผู้ปกครองและนาคธรรมทายาทเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นนาคธรรมทายาทได้เดินทางไปยังวัดหนองแขม เพื่อประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบอุโบสถจำนวน3รอบ และประกอบพิธีบรรพชาและอุปสมบทเป็นพระภิกษุณอุโบสถวัดหนองแขมอำเภอเมืองจังหวัดตาก โดยมีท่านพระครูพิลาสวรรณากร เจ้าคณะตำบลแม่ท้อเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากอุปสมบทเสร็จ ผู้ปกครองคณะญาติได้ร่วมใส่บาตรแด่พระภิกษุบวชใหม่ด้วยความปลื้มปิติค่ะ